มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนึ่งในสี่ผู้หลงป่าเล่านาทีติดป่า คืนแรกฝันเห็นเงาดำ ชายร่างใหญ่นุ่งโจงกระเบน มาชี้หน้าบอก อยู่ตรงนี้ไปก็ไม่มีใครมารับค่ะ จากกรณีเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาพบสี่ชีวิตที่หลงป่า หลังเข้าไปเก็บเห็ดแล้วก็ของป่าบนเทือกเขาลำพาดหรือว่าเทือกเขาจอมปลวก เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมา ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ทำการปูพรมค้นหาอย่างเต็มที่นานถึง หก วันเต็ม จนพบทั้ง สี่ คนแล้วค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่กองทัพภาคสามได้นำเฮลิคอปเตอร์บินออกไปรับทั้ง สี่ ชีวิต ที่หลงป่าและนำส่งยังโรงพยาบาลวังทองด้วยความปลอดภัยนะคะ จากนี้นะคะยังมีน้องหมาอีกสามตัวที่นั่งรอการช่วยเหลือด้วยท่าทีแห่งความหวัง โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็น้ำตาแห่งความสุขจากญาติพี่น้อง และชาวบ้านที่มารอรับทั้งหมดค่ะ ทั้งนี้นะคะนายวิโรจน์ชัยชนะหนึ่งในสี่ของผู้หลงป่า ได้เผยถึงวินาทีที่ตนนั้นหลงป่านะคะ ว่าป่าที่ตนหลงไปนั้นเป็นจุดที่ตนไม่เคยไปค่ะ ซึ่งก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะไปเจอ นางแดงภรรยาของตนเอง ได้บนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าออกจากป่าได้ จะกลับมาถวายหัวหมูหนึ่งหัว ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ แล้วก็เหล้าขาวหนึ่งขวดค่ะ ซึ่งหลังจากบนบานเพียงไม่นานก็มีความรู้สึกว่าอ่อนล้า เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดลใจให้หยุดพัก นอนที่ใต้ต้นไม้ตรงนั้น หลังจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็บินผ่านมาเจอพวกตนทันที ตนเองรู้สึกแปลกใจว่าที่ผ่านมาเฮลิคอปเตอร์บินผ่านตั้งหลายรอบ แต่ตนกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพิ่งมาได้ยินเสียงตอนที่บนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ซึ่งตนเชื่อว่าการที่พวกตนหลงป่านั้นคงเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่า บางครั้งพวกตนสะดุดต้นไม้และร้องคำสบถออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็อาจจะทำให้เจ้าที่ไม่พอใจได้ค่ะ สำหรับกองไฟใกล้กับห้วยลำปอยนั้นตนได้เผาหวายอ่อนกิน เพราะว่าบริเวณนั้นมีต้นหวายเยอะ ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ในป่าตนกินแค่ลูกกระท้อนและมะไฟ ผักอะไรที่พอเก็บได้ก็นำมาเผาไฟกิน เพราะว่าโชคดีที่ตนยังมีไฟแช็ก สาเหตุที่ตนไม่รอญาติมารับตรงต้นมะคอ เพราะคืนแรกที่ตนนอนกลางป่านั้น ตนฝันเห็นเงาดำของผู้ชายร่างใหญ่นุ่งโจงกระเบน บอกกับตนว่าอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่มีใครมารับ ซึ่งตนเชื่อว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่จะลงโทษ ตนจึงตัดสินใจพาญาตินั้นเดินทางออกจากป่าด้วยตัวเอง ทำให้ตนแล้วก็ญาติยิ่งเดินหลงเข้าไปอีก อันหนึ่งนายวิโรจน์เชื่อว่าที่ตนแล้วก็ครอบครัวปลอดภัยออกมาได้เพราะว่า ตนได้บนบานกับพระธาตุศรีสองลักษณ์อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งตนได้บนบานว่าจะถวายต้นผึ้งจำนวนสิบต้น ถ้าหากว่าตนเองออกจากป่าไปได้ ซึ่งหลังจากนี้ตนคงไม่กล้าเข้าไปในป่าอีกแล้วตลอดชีวิตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ